เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox กับ map GRUMPY GRAN Scary Obby ครับผมวันนี้เราจะมาเล่น map นี้กันนะครับ map นี้มีเรื่องราวครับคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นที่ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมได้กลิ่นไหมครับ ผมว่าชัดเลยกลิ่นไมโครโฟนผมเน่าไม่ใช่เราอ่านเนื้อเรื่องอยู่ครับผมกลิ่นนั่นมันคืออะไรนะ่ะโอ้ my god คุณยายกำลังอบขนมคุกกี้ชื่อดังดูเหมือนว่าเราอยู่ในช่วงภารกิจที่จะต้องขโมยคุกกี้เหล่านั้นคุณยายจะอารมณ์เสียมากถ้าหากเรากินมันก่อนเวลาช่วงอาหารเย็นแต่มันก็อร่อยเกินกว่าจะต้านทานได้นะบ้ามันอร่อยขนาดนั้นเลยแหละครับคุณผู้ชมขโมยคุกกี้ของคุณยายแล้วหลบหนีไปยังบ้านต้นไม้ที่คุณยายไปไม่ถึงผ่าน 19 ด่านที่สนุกสนานและเตรียมตัวพร้อมสำหรับการประลองครั้งสุดท้ายระหว่างคุณกับคุณยายโอเค come on come on oh baby ให้คุกกี้ทำนายกันพร้อมที่จะขโมยกันมานานแล้วมาครับผมคุณผู้ชมเขาให้เราเลือกระหว่างง่ายกับยากครับผมแน่นอนครับระดับเราแล้วมันจะต้องเป็นง่ายครับผมเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนน่าจะดีกว่าแล้วเสียงผมหายไปไหนเนี่ยอ๋อลืมไปลืมเปิดเสียงครับผมไม่ได้มีแสงสีแล้วจะต้องมีเสียงด้วยครับผมภารกิจของเรานั่นก็คือการขโมยคุกกี้คุณยายครับผมเปิดประตูมาดูมีคุกกี้ไหมครับผมไม่มีมาห้องตรงนี้ก่อนเลยเข้าไม่ได้ห้องปิดตายฝั่งซ้ายเลยครับผม attic คืออะไรเนี่ยเข้าไม่ได้อ่ะเราจะต้องหากุญแจมาไขครับผมแต่ก่อนที่จะหากุญแจไปหาคุกกี้กันก่อนครับไปลงบันไดมาดูสิมีเก้าอี้อะไรแปลกๆตรงนี้ด้วยอ๋อเป็นเก้าอี้ลิฟต์ขึ้นบันได ผมเคยเห็นอยู่ครับผมเหมือนเก้าอี้ร้านหมอฟันยังไงไม่รู้อ่ะผู้ชมเพื่อนหวัดดีเพื่อนเห็นคุกกี้หรือเปล่าขณะนี้เวลาเที่ยงคืนกว่าแล้วครับผมไปกันครับห้องนี้เมื่อกี้เห็นเพื่อนทะลุห้องตรงนี้เป็นไปได้หรือว่าของใครของมันเปิดประตูมามีคุณยายจะ jump scare ไหมครับยังไม่มีครับผมตรงนี้มีตู้เย็นมีอ่างล้างจานเอ๊ะนี่มันคุ้นๆนะชัดเลยนี่แหละคือโหลคุกกี้ที่เราตามหาเพราะฉะนั้นเก็บเลยครับผมโอ้ เก็บ ปุ๊บ
Give me the cookies back!
คุณยายมาแล้วหนีปิดประตูปิดไม่ได้อีกโอ้โหแล้วไม่ไล่เพื่อนด้วยไล่แต่เราอะคุณยายใจเย็นคุณยาย คุณยายเดินโคตรเร็วขวาร้ายซ้ายดีไปขวากันแล้วกันนะครับผมเห็นกุญแจรถตรงนี้โอ้โหปิดประตู ไม่ได้คุณยายใจเย็นเก็บเราวิ่งไม่นะคุณยายดูอะไรอะทีวีเสียแล้วคุณยายดูอะไรเนี่ยเร็วเข้าเพื่อนหนีเร็วคุณยายมาแล้วหนีขึ้นชั้นสองครับผมเอากุญแจไปเปิดห้องครับคุณผู้ชมครับไปเร็วเข้าเร็วเข้า
Granny's coming to get you.
คุณยายต้องขึ้นลิฟต์แบบนี้ไม่สามารถวิ่งขึ้น บันได ได้
Granny's coming to get you.
แน่จริงก็จับผมไม่ได้เลยคุณยายคุณยายตามไม่ทันหรอกไขประตูขึ้นมาห้องใต้หลังคาคุณยายตามเข้ามาได้ไหมไม่ได้ครับผมคุณยายหลับไปแล้วครับน่าจะเหนื่อยครับ ผมโอ้เดี๋ยว
Give me the cookies back! <laughs>
มีหลอกล่อได้เว้ยหลอกให้เราไปบ้าเอ้ยเกือบไปแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะโดดมาครับผมมีหุ่นอะไรด้วยก็ไม่รู้ทุกคนครับห้ามตกลงไปนะครับสู่ขิตแน่นอนครับผมไม่น่าจะรอดแหลมซะขนาดนี้ โอเคครับทุกคน บอกคนอื่นอย่าตกตัวเองตกซะงั้นดีนะมีจุด checkpoint ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ไกลครับผมโดดมาเจอแผ่นไม้แบบนี้ห้ามนะครับทุกคนห้ามเดินผ่านนะครับผมเราจะต้องกระโดดครับจากนั้นก็ไต่บันไดขึ้นมาด้านบนเจอหุ่นอีกแล้วครับผมไปไหนต่อตรงนี้ใช่ไหมโอเคโดดขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็ไหนบันไดไม่มีบันไดแล้วเราจะต้องกระโดดขึ้นกล่องตรงนี้จากนั้นก็มาตรงนี้ครับผมไปไหนต่อมาตรงนี้ทีนี้ออกนอกหน้าต่างใช่ไหมเข้าตามตอกออกตามหน้าต่างครับผมลงมาบะกับดักมีเพียบเลยเดี๋ยวนะนี่มันบ้านคนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมกับดักมันเยอะซะขนาดนี้บ้าไปแล้วอ่ะ ดูจากลักษณะบ้านแล้วคุณยายนี่น่าจะเป็นอดีตนายพรานอย่างแน่นอนครับผมกับดักเพียบซะขนาดนี้ทุกคนโอเคไต่บันไดขึ้นมาและนี่คืออะไรน่าจะเป็นสปริงห้ามโดนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องกระโดดข้ามไปรีบไปนะครับเดี๋ยวคุณยายจะตามตูดมาไม่ได้โดดขึ้นมาจากนั้นก็ไม่มีทางไปแล้วโดดออก นอกหน้าต่างมาเลยเดี๋ยว
Give me them cookies back!
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมเสียงคุ้นๆเสียงเหมือนคุณ ยายโอ้โห
Granny's coming to get you.
นี่ไงคุณยายมาดักหน้า มีการดับไฟด้วยหลายกาดหนีเข้าบ้านได้ไหมอะเปิดประตูไม่ได้ทุกคนไม่นะคุณยายตามตูดมาแล้วโอ้โหตรงนี้ทางตันขึ้นต้นไม้หรือเปล่าตายเลยครับแล้วจมูกคุณยายติดอะไรด้วยก็ไม่รู้เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ
Come here, you! Give me them cookies back!
อ๋อ คุณยายน่าจะเป็นหูดครับผมเฮ้ยเพื่อนหวัดดีตรงไหนทางนี้เหรอโอ เค
I've lost my glasses!
ตามเพื่อนไปเร็ว เข้าอ้าว
Where are my glasses?
จู่ๆเพื่อนก็หายไปเฉยเลยครับทุกคนเราจะต้องหนีเองแล้วครับงานนี้ขึ้นต้นไม้ก็ไม่ ได้เข้าบ้านก็ไม่ได้ครับผม
I've lost my glasses!
และนี่คืออะไร
Where are my glasses?
ลงหลุมอะโอ้ยยังตามมาทันอีกเนาะคุณยายเนาะคุณยาย
Give me them cookies back!
นอนเฉยๆไม่เป็นหรือไงดูทีวีอะไม่ต้องตามมาแค่คุกกี้2ชิ้นเองครับถึง ขั้นต้องไล่ฆ่ากันเลยเหรอ
Granny's coming to get you.
จะโหดไปแล้วนะเนี่ยลงหลุมมาครับทุกคน คุณยายไม่ตามมาแล้ว เสียงเหมือนนอนหลับไปแล้วครับ <laughs> น่าจะเหนื่อยจากการวิ่งไล่ล่าเรานะครับโอ้โหแล้วตรงนี้มีหัวกะโหลกด้วยครับหรือว่าจะเป็นศพคนก่อนหน้านี้ที่ขโมยคุกกี้คุณยายผมว่าใช่แน่เลยครับทุกคนตายไปแล้วนะครับผมไม่อยากเป็นศพเหมือนเขาเราจะต้องรีบไปกันแล้วครับผมนี่บ้านหรือพระราชวังเนี่ยมีห้องใต้ดินใหญ่ซะขนาดนี้โดดขึ้นมาออบบี้ตรงนี้ไปโดดไปโดดมาครับผมโดดมาตรงนี้โอ้ยเกือบตกไปแล้วทีนี้ก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปไหนต่ออ๋อเป็นลิฟต์เราจะต้องขึ้นลิฟต์ตรงนี้ครับโอเค รอดแล้วปลอดภัยหายห่วงหรือเปล่าคุณยายไม่น่าจะตามมาใช่ไหมครับผมจากนั้นก็มาตรงนี้เลยขึ้นบันไดไปโอ้โหผมว่าชัดเลยไม่น่าจะเป็นบ้านคนแล้วแหละใหญ่ซะขนาดนี้คุณยายต้องมีอดีตสามีเป็นพระราชาอย่างแน่นอนเลยครับผม บ้านหลังเบ้อเร่อดูห้องใต้ดินคุณยายสิใหญ่มากอย่างกว้างเลยอะทุกคนครับขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตามทางตรงนี้ไปต่อครับโอ้โห หัวกะโหลกเพียบเลยทุกคนอุ้ยเดี๋ยว เอา ผมกลายเป็นใส่หน้ากากแล้วอะแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนมีผีด้วยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะมีผีแล้วเนี่ยผมกลัวผีไม่กลัวคุณยายแต่กลัวผีอึ๊บห้ามตกครับผมไปไหนต่อทีนี้ชุดฟลามิงโก้เราหายไปแล้วหุย หุย ใครดับไฟโอ้โหซอมบี้โดราเอมอนครับผมมีเคาน์เตอร์ไม้ไผ่อยู่บนหัวตรงนี้ทางตันไม่ มาตรงนี้จากนั้นก็โอ้โหสองตัวเลยมาด้านขวาโอ้ยเดี๋ยวเบคอนใจเย็นมาด้านซ้ายทีนี้ก็ไปตรงนี้ต่อเลยไม่มีซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้จะมาดักหน้าไหมอ่ะโอเคไม่มีผมเจอทางขึ้นแล้วไต่บันไดขึ้นมาบนปล่องน้ำเหรอ เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณยายเสียงเหมือนคุณยายเลยทุกคน คุณยายตามมาอยู่ใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลคุณยาย ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นตัว ไปโอ้นี่ไงเจอตัวแล้วครับผมใจเย็นๆเข้าบ้านได้ไหมเอ้าเข้าบ้านไม่ได้เฉยเลย หวัดดีเพื่อนผมเจอเพื่อนแล้วเพื่อนนำไปเลยไปตรงไหนต่อตรงนี้มันเข้าไม่ได้อ่ะแล้วตามหลังมาแล้วด้วยแบบนี้งานเข้าแน่นอนเลยถ้าเข้าไปในบ้านไม่ได้เราก็หนีไม่ได้นะครับทุกคนมาเข้าตรงนี้เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเราจะต้องเข้าตรงนี้นะครับผมห้องใต้ดินของบ้านโอเคตามมาหรือเปล่าไม่ตามครับทีนี้ก็จะต้องออบบี้ไปโดดมา เราจะต้องค่อยๆไปนะทุกคนดูหนามสิล่วงลงไปนี่คือสู่ขิตแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงขิดเลยนะครับผมไม่มีการบาดเจ็บตายอย่างเดียวนะครับแหลมซะขนาดนี้ลงมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมาถูกทางวะเนี่ยเดี๋ยวนะมันมีทางขึ้นข้างบนหรือเปล่าโอเคถูกแล้วนะครับมีทางเดียวครับผมออบบี้มาจากนั้นโดดมานี้จากนั้นโดดมานี้ต่อแล้วก็มาที่ด้านซ้ายนะครับผมลงซ้ายมาตรงไปตามทางจากนั้นก็โดดขึ้นมาครับผมขึ้นบันไดแล้วก็เปิดประตูไปไหนเอ้า กลับมาทางเดิมปะเนี่ยโอเคไม่ใช่ทางเดิมครับผมมีรถด้วยคือรถโอ้โห หมอนมาแล้ว <laughs> เรากลายเป็นฟลามิงโก้แว้นแล้วครับทุกคนโอเคไปโดดมาหมอนอ๋อแรงจะจัดอะผมบอกเลยว่ารถคันนี้แรงมากโอ้ยตก แรงเกินก็แบบนี้แหละครับเอาใหม่นะทุกคนไปแล้วไปแล้วโดดแบบโอ้ยกล้อยกล้อนะแล้วจังหวะนี้ดิฟมาโอ้โหวันดีคุณตาสู่ขิดไปแล้วนะครับผมกลายเป็นลูกครับทุกคนโอ้คิดว่าจะแซงเราได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทางเอาแล้วครับผมฟลามิงโก้ไล่มาติดๆไล่มาติดๆจังหวะนี้แซงปาดหน้าไปครับผมเอาแล้วแข่งเบียดกันไปเบียดกันมาครับผมงานนี้ผมตีวงในตีวงในแล้วกด speed boost โดดข้ามมาวู้ฮู้เอายังมีรถอยู่อีกเหรอ ผมคิดว่าหมดแล้วเราจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับผม อะไรเนี่ยเราจะต้องขับรถไปอีกนานแค่ไหนครับผมอยากลงวิ่งแล้วนะตอนนี้ไปครับเราจะต้องค่อยๆไปนะทุกคนจะไม่รีบแล้วครับผมมัวแต่เล่นเมื่อกี้เป็นไงล่ะตายเลยโดดมาทีนี้ก็มาตรงนี้จากนั้นก็โดดมาต่อครับผมตีวงในเข้ามาโดดมาแล้วก็โดดตรงนี้ไปโอเค เราจะต้องขับรถเอ้า เดี๋ยวอ๋อเพื่อนเขาลงแล้ววิ่งแต่ว่าถ้าเรากด stop รถจะหายนะครับ <laughs> มีงี้ด้วยเว้ยมีงี้ด้วยขับรถต่อไปเรื่อยๆอ้าวลงล่างเหรอเอาไงอะตามเพื่อนไปไหมลองมาตรงนี้ก่อนนะครับผมตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยตรงนี้คือเส้นชัยโอเคถูกแล้วเปิดประตูเปิดประตูได้ไหมไม่ได้ต้องลงรถก่อนครับผมแล้วก็เปิดประตูจะเอ๋ มี คุณยายรอเซอร์ไพรส์ไหมไม่มีไปแล้ว หนีเสือปะจระเข้ชัดๆลูกบอลลูกเบลเลอร์เลยครับผมหลบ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 ทีนี้ไปทางนี้ครับทุกคนมาเร็วเข้าเราจะต้องหลบมุมไว้ก่อนนะครับผมรอลูกบอลผ่านไปก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้จากนั้นก็เข้ามาด้านซ้ายหลบไว้ก่อนลูกบอลไหลลงมาแล้วก็ไปด้านขวาไปหลบมุมห้องขวาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ต้องหลบมุมหรือเปล่าไม่น่าจะหลบมุมครับผมน่าจะเปิดประตูเข้ามาเว้ยผมเจอบ้านต้นไม้แล้วนี่ไง บ้านต้นไม้ที่เขาให้เรามาหลบนะครับผมที่เราอ่านก่อนหน้าเข้าเกมมาทุกคนครับอันนี้คือปืนบาซูก้าคุกกี้เก็บปืนบาซูก้ามาแล้วนาทีนี้โอ้เสียงเพลงเล่าหรือเสียงมาแล้วไม่เห็นตัวนี่ไงเจอแล้วยิงไปอุ้ม headshot headshot ไป headshot ไปดิ headshot ไปดิมาดิครับมาดิครับโอ้โหผมเลยยังชอบเลยเรามันนักแม่นปืนอยู่แล้วแบบนี้ทั้งวันยังได้มาครับผมยิงยิงโอ้โหมากันเป็นหมู่คณะนี่ไปตามยายจากไหนมาเนี่ยเพื่อนบ้านใช่ไหม มากันเพียบเลยมาแน่จริงก็เข้ามาได้หมดมาครับผมผมไม่กลัวจะล้อมหน้าล้อมหลังล้อมซ้ายล้อมขวาล้อมบนล้อมล่างผมยิงได้หมดทุกมุมเย้ วู้ฮู้ผ่านแล้วครับผมแหมพระจันทร์นี่มันสวยจริงๆเลยไต่บันไดขึ้นไปจะมีใครเซอร์ไพรส์ไหมครับ Winner Room วู้ฮู้เราชนะแล้วนี่ไงนาทีนี้ก็ได้กินคุกกี้แบบอร่อยสมใจอยากพร้อมกับเหรียญตาสุด exclusive เลยครับผมโอ้โห นี่มันคุณตำรวจพุงบุยนี่นะคุณตำรวจพุงบุยงำงำงำแหมเป็นตำรวจแล้วยังกินคุกกี้ได้อีกนะ <laughs> พุงแค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะยังจะกินอีกเหรอเอา speed เอา jump เอาร่องหนเอาทุกอย่างเลยครับผมเก็บให้หมดทุกอย่างนี่ morning เปลี่ยนเป็นตอนเช้าได้ด้วยวู้ขึ้นรถได้ไหมได้ด้วยบ้าอะไรมันจะดีขนาดนี้อ๋อ ดีเพื่อนเพื่อนสู้เขาเรารอลุ้นอยู่นายจะทำได้ไหมยิงเลยยิงเลยนั่นแหละยิงไปเราดูอยู่เรามองไม่เห็นนะครับผมคือมันเป็นแบบมุมมองของใครของมันนะครับนี่เราขึ้นบนบ้านได้ด้วยครับผมทุกคน <laughs> ขับรถไปรับเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวนะเราลองขับรถไปรับเพื่อนสินี่เพื่อนเขาอยู่นี้มาเร็วเข้าขึ้นรถเร็วขึ้นรถแล้วนายจะปลอดภัยอ๋อเพื่อนขึ้นรถไม่ได้ของใครของมัน <laughs> ผมตดเองเลยครับผมดูเหมือนว่าคุกกี้ที่เรากินไปเมื่อสักครู่นี้จะทำงานแล้วนะครับกินปุ๊บตดปั๊บเลยนะครับอีกสักพักก็ท้องเสียครับผมคุณผู้ชมเอาเลยครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเราได้ผ่านภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม mission complete ครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้สู้เขานะพวกนายทำได้แอะตายแล้ว